ผมมาที่นี่เพื่อสร้างประวัติศาสตร์
มามาที่ธีรทร ธีรทิพย์ธีรพัฒน์เบิ้ล น้ำหนักพอดี ธีรทรเข้าข้างหลังมาแย่งธีรทรยังบังแล้วแก้ไขได้ แตะลอดขาเอาละครับหาจังหวะยิงลูกนี้โอ้โหสุดยอดครับโอ้โหแตะลอดขาแตะลอดขาด้วยนะครับโอ้โห
โอ้โหสุดยอด ธีรศิลป์ โอ้โห
ประตูนี้งดงามมากครับมา
ชั้นเชิงของธีรศิลป์ครับแล้วไปยิงบอลซึงแต่ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ MCA Channel นะครับ และคำพูดที่ได้กล่าวไปเมื่อต้นคลิปนี้นะครับ ก็เป็นคำกล่าวของเจ้ามุ้ย ธีรศิลป์ แดงดา โดยได้กล่าวเป็นประโยคทิ้งท้ายในการเปิดตัวให้แฟนบอล เดอะ แรบบิท ได้รู้สึกตื่นเต้นฮึกเหิมกันขึ้นมานะครับ ในที่สุดวันที่รอคอยก็มาถึงนะครับ บี จี เปิดตัวธีรศิลป์ร่วมทัพอย่างเป็นทางการ เดอะ แรบบิท ประกาศเปิดตัวมุ้ย ธีรศิลป์ แดงดาอย่างเป็นทางการครั้งแรกบนถิ่นลีโอสเตเดียมเพื่อร่วมล่าแชมป์ไทยลีกในฤดูกาลนี้ วันที่ สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ธีรศิลป์ แดงดาเพิ่งสิ้นสุดกับภารกิจในการค้าแข่งกับชิมิสุ เอสเพาบนเวทีเจลีก โดยซัดไปเพียง สาม ประตูเท่านั้นตลอดซีซั่น สองพันยี่สิบ ก่อนจะตัดสินใจโบกมือลาแดนปาดิบเพื่อย้ายกลับมาค้าแข้งในลีกบ้านเกิดอีกครั้ง ซึ่งหลังผ่านกระบวนการกักตัวครบ สิบสี่ วันตามนโยบายรัฐล่าสุด บีจี ปทุมยูไนเต็ด ก็ได้เปิดเผยภาพตัวเจ้ามุ้ย ธีรศิลป์ แดงดาบนรังเหย้าลีโอสเตเดียมเป็นครั้งแรกเพื่อร่วมไล่ล่าความสำเร็จในศึกไทยลีกเลกสอง สำหรับกองหน้าทีมชาติไทยวัย สามสิบสอง ปีจะสวมเสื้อหมายเลข ยี่สิบแปด ลงล่าตะข่ายให้กับทัพเดอะแรบบิทซึ่งคาดว่าน่าจะได้รับโอกาสจับคู่กับดิโอโก้ หลุยส์ซานโตดาวยิงชาวบราซิเลียน ที่ถูกดึงตัวมาร่วมทีมช่วงเลกสองเช่นเดียวกันโดยก่อนหน้านี้ทางสโมสร บีจี ปทุมได้ปล่อยคลิปที่เกี่ยวกับดีลของธีรศิลป์ เรียกกระแสให้แฟนๆของทัพกระต่ายได้ตื่นเต้นกันมาแล้ว ตลอดช่วงที่ธีรศิลป์ต้องกักตัว สิบสี่ วัน และในที่สุดก็ได้เวลาที่สโมสร บีจี ปทุมเปิดตัวกองหน้าตัวเก่งอย่างเป็นทางการในวันนี้โดยเจ้ามุ้ย ธีรศิลป์ก็ได้ทิ้งท้ายประโยคเปิดตัวให้แฟนบอลเดอะแรบบิทได้รู้สึกตื่นเต้นฮึกเหิมกันว่า ผมมาที่นี่เพื่อสร้างประวัติศาสตร์ และนี่ก็เป็นข่าวสารของกองหน้าดีกรีทีมชาติไทยวัย สามสิบสอง ปี อย่างเจ้ามุ้ย ธีรศิลป์ แดงดา ที่นำมาเสนอให้ทุกคนได้รับชมกันนะครับสำหรับใครที่ชอบหรือเห็นว่าเป็นประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เราหน่อยนะครับ ส่วนใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่อง เอ็ม ซี เอ ของเราก็อย่าลืมกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งด้วยนะครับ เวลาเราอัปโหลดคลิปเรื่องราวข่าวสารใหม่ๆลงไป ท่านจะได้รับการแจ้งเตือนอย่างรวดเร็วสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับ พบกันในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ